ตาทองสิแต่งตัวไปใส่
เขาโคกเขาปลาไปล่ำนะพี่น้อง ไปล่ำปลาเห็ดพุ่นล่ะ ปลาเห็ดใดบุนี่ไปเห็ดขมหรือปลาเห็ดใดดูนี่บ่ทันหูอยู่พี่น้อง เป็นล่าเห็ดปวกบุ
แต่งตัวอย่างดีๆไปหาผู้สาวบ่
ย่านอยู่ผู้สาวอยู่ตามโคกล่ะ กลางโคกกลางป่าไปนี่ล่ะ
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมมีอีหยังเสือขาดอันนี้ก็แรงขาดในเฮือนเด้อจ้าเด้อ
กระแรงขาดอีเสียกระแรงขาดเอาถิ่มเลยบ่
โอ้แต่งนี่ก็พอแล้วเดี๋ยวนี้
ห่วง แต่กินปั้นหมอ
ก่อนที่ออกก่อนที่ออกไปทำมาหากินกันลำก่อนนี่
ปั้นหมอลำเลยแหละพี่
โอ้ สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วน เด้อจ้าเด้อ มาเขาผ้าเขาโคกเขาป้าอีกแล้วเด้อจ้าหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้า
สวัสดี
อืมเขา ไอ้
สวัสดีครับ
<laughs>
เมื่อกี้เพชรคมอยู่แล้วแหละพี่น้อง
โอ้ มาเก็บเห็ดโขมอีเรือหมานแล้วเด้อจ้า
น้ำถือ
เด้อจ้าดอกแรกแหงหมานเด้อจ้า
กำลังหมานได้พี่น้อง
กำลังงามๆเนาะ
เด้อพี่น้อง
มา
โอ้ย
มาเก็บด้วยจ้าพูนเห็นบ่พี่น้องเห็นแต่ตาทอง
เลือดโผด
ดอกหนึ่งอีกด้วยจ้าสองดอกแล้วด้วยจ้าสามดอกนี่เนาะเถอะ
ดอก สามดอกเลยพี่น้อง
งามงาม จ้า
ดอกนึงพี่น้อง
ดอกหนึ่งอีกด้วยจ้าเด้อ
ดอกกำลังงามๆเดิมบ้านเลยพี่น้องเลย
ดอกกำลังงามๆจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายเด้อแฟนคลับเก่าหรือแฟนคลับใหม่ ที่เขามารับ ส้มยายละเบิ่งยายเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ไป จุ่มหนึ่งเด้อจ้า
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งงามๆสวยๆเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง กำลังงามๆสวยๆเลยพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งเลยพี่น้อง มันนี้ตาทองคือสิมันแน่อยู่หรอพี่น้อง
จ้าสองดอกเด้อจ้า
สองดอกครับพี่น้อง
พี่น้องมาเก็บเด้อพี่น้องเออเห็นหงบ่พี่น้อง
สองดอก
ยังบ่ทันได้ เอา
อ้อบาด
เอาเท่าอัน
หายเลยหายเลยครับนี่
เก็บเก็บงามงาม
อย่างงามดิพี่น้อง
หรือจักดอกละเจ้า
สามพี่น้อง
สามดอกพี่น้องเลย
มองดูเด้อ
เออพอเหยื่อด้วยจ้านี่
ยางเตะเอาพี่น้องโอ้ตานี่เนาะ
เอาเท่า
โอ้หมดครบ
เออเออ
หมดครบเลยพี่น้อง
โหเหยื่อปลงงเลย อืมเออสามดอกงามๆนะเท่าเนาะ
จูบกำลังงาม
อืม จ้า เด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อเห็ดขมเด้อจ้างามๆพอจีท้ายเอาอันนี้เปิดออกเออ
โอ้ ดอกนี้บางไงเลยพี่น้อง
ท้ายผักนี่ก่อน
ดอกนี้บางงามเลยพี่น้อง
ลกออกเออ
โอ้ย
เอา เก็บเจ้าเก็บ
ได้เห็นดอกเดียวพี่น้อง
งามนี่เนาะ
ปาดโอ้ยหมด ตา
เก็บเจ้าเก็บ สองดอกเลยจ้ะ
งามๆสวยๆเลยพี่น้อง
มาพี่น้องเก็บ
โอ้ยจูมหนึ่งอีก
มา
หนึ่งหน่อยเอาไว้หันพวกก่อน
ดิ เอาเจ้าเก็บเนี่ย เอาพี่น้อง
เดี๋ยวเราได้พี่น้อง
เห็นบ่บังบัง
บ้างแน่อยู่แล้ว
เออนี่
เดี๋ยวก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวออกไปเห็นข้างหน้า
ขาใหญ่ๆอวบๆไป
ขามันยาวนำ
เนาะเออ งามงามบ่เห็นหงนะเถอะ
พี่น้องเปิดงาม
เก็บพี่น้อง
แน่ว่ามันมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่พี่น้อง นี่ว่าแล้วว่า
เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งเลย
งามงาม พี่น้องพออีแล้วเด้อดอกหนึ่งเด้อจ้า
เดี๋ยวเราเด้อพี่น้อง
นี่ เท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นั่น
เอาเก็บพี่น้องเก็บ
เก็บกันเด้อพี่น้อง โอ้ย บังที่เก่าเลยพี่น้องเลย
ห่อนเนาะเท่าเนาะ บังมือเว้ยเก็บงามนี่เท้า มาพี่น้องป้อนมือมาป้อนมือมามาเมยในย่าอีกเด้อมือนี่
โอ้ยแต่ว่าเก็บงามเลยเนาะ
พี่น้องเห็นบ่พูน
พูนดอกหนึ่งอยู่ในใน
ดูดเข้าไป
ดอกหนึ่งอยู่ในในอยู่บ่
เด้อนี่ หน่อยนิดนิด ให้จะทองเออนี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอกเลยจ้ะ เดี๋ยว เก็บขึ้นมาสองดอกนี่ดอกหนึ่ง กำลังเกิดเขามีเนาะ
เอาจุ่มเดียวนี่
เออเออเอาอันนี้ปลูกไว้เถอะ
สองดอกพี่น้อง
สองดอกด้วยจ้ามาพี่น้องมาเก็บ นี่หอดก็หอดมัน บ่แดดหางมันเอาเนาะเถาเนาะ
เอาแห้งพี่น้อง
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เอาแห้งขนาดเลยพี่น้องเลย
อันนี้ ดอกนี้นั่นนี่ นี่งามดอกเดียว พอว่าสองผล ดอกหนึ่งด้วยจ้างามๆ แต่ท้องหาไปดูไก่ ดอกตัวนี้งามเนาะเถาโอ้ยเละปังปัง
โค่นนี่นะพี่น้อง เต็มอยู่นี่ลูกมัน
เออ
เหี้ยมันไหมพี่น้อง
โอ้ยไอ้เบิ่งเถาเอามาเบิ่ง
ตัวนี้เด้อที่ทายบ่เห็นเด้อเดี๋ยวก่อนตัวนี้ที่ทายบ่ได้
งามกำลังเละๆเนาะเจ้าเออ
เด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องมาชุบผู้ชุกคนเด้อ
กำลังงามๆ
เอองามงาม นี่เจ้านี่เจ้าดอกนึงเถาเก็บเก็บเถานี่ดอกงามอีกเด้อจ้า
ดอกนี้ก็สวยๆดอกนี้ก็สวยๆเด้อพี่น้อง
ใกล้ๆกันสวยแห้งเนาะ มาปอนมือมาพี่น้องปอนมือมา หกกับหกพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆกันเลยด้วยจ้า นี่ นี่ดอกหนึ่ง
นี่เด้อพี่น้อง
มาพี่น้องปอนมือมาเถาเนาะ มาพี่น้องเก็บ พออีกก็ด้วยจ้า จ้า เก็บปอนมือมาด้วยจ้านี่มันมันดอกใหญ่ๆงามๆ
นี่เด้อพี่น้อง
มา
นี่เด้อพี่น้อง
เก็บพี่น้องเก็บดูดอก
ดอกแดงอึ้งคืนเลยพี่น้อง
ดอกแดงงามเนาะเจ้าเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
เอ
นี่โอ้ดอกนี่
อ กำลังแกะออก
เด้อพี่น้องดอกนี้เด้อ เออเบิ่งดีละเสือมันพี่น้อง
เออ เออยังขาวเต็มอยู่
มันไต่จุน
เห็นล่ะ มาเก็บพี่น้องมา
เด้อ
โอ้ยดอกมีสองดอกก็งามนะเถาเด้อ
ดอกนึงอีก
เก็บเอา
พี่ดอกนึงอีกพี่น้อง
พูนอู้พุ่นทางนี้ในบุเตา
ไห
พูน
ไห
เปิดไปอีก
ไห ไห
แม่นบ่
ไห
โอ้แม่นเอา
อุ้ย นี่ด้วยพี่น้อง
เออ อุ้ยมองนี้มีแต่ดอกงามๆเนาะเจ้าเนาะ
กำลังจุ่มออกอยู่ กำลังจุ่มพี่น้อง
เออ นั่นเถาเห็นแล้วติ
โอ้ยเห็นเสียงคนเศร้าดิพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ เปิดเบิ่งเถา
นี่
เห็นบ่น่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หกเถอะเนาะพี่น้อง พออยู่แล้วด้วยจ้า เออ นี่เจ้า เปิดเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องนี่
เปิดแห้งมาได้ดอกพี่น้องมันสิหัก
นี่ เออ เฮ้ยอุ้ยเออ
โอ้ พี่น้อง
<laughs>
น่าหงายหลังพี่น้อง
งานง่ายหลังไปลงห้องเลย
ดูพี่น้อง ยิบแล้วแหละป้า
ผู้ได้ละญาติเก็บเถอะ ปอนมือมา เห็นบ่พี่น้องเออ ดอกหนึ่ง มาเก็บปอนมือมาเด้อพี่น้องยายบ่ได้ทายหมดสุดอกดอกเด้อจ้ะ
ดอกหนึ่งด้วยพี่น้อง
โอ้ย หอนแห้งเนาะเสาเนาะ
ขึ้นมาเปิด
เมื่อยบ่เสา
เปิดฝาแล้วเนาะพี่น้อง
เมื่อยบ่เสา โอ้
โอ้ทำมันเหนื่อย
ยเบิ่งสิล่ะพี่น้อง บุกอย่างคักได้จิพี่น้อง เบิ่งแต่ท้องบุก
ทำมันเหนื่อยก็มี
บุกหา จะได้ก็สู้เยี่ยมขอให้แต่ แฟนคลับสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้ยาย ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ เออสิล่ะตาทองมุกมุกมุก ใจอาจก็ไปทางไหนบุมารถยายอาจก็ตาเพ่งเด้อจ้าเด้อ เราพามาหาเห็ดขม เด้อ ยายก็ได้พอได้กินแล้วแหละนี่ นี่เด้อจ้าเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง อึง
อืม
หายกระตาเจ้าเจ้าเก็บมาแต่ทางไหนอีกนี่
เก็บมารอดมานี่เลยวนมาหาเจ้านี่ล่ะ
นะ โอ้
จักตาอยู่บันไดเด้อบันว่าจะถือกระตามาให้เด้อ
หาอยู่บางไหนกระตาหายหกกระโผดพี่น้อง <laughs>
น้ำหากระตากันเด้อพี่น้อง
ไปนำหากระตา
อยู่บันไดอีนอก
<laughs> เก็บไปเก็บมามวนที่นอกกระตาหายเนาะเถ่าเออ อยู่เมืองไหนเนาะนี่เนาะ
ว่าจะใหญ่ถือมาโอ้นี่เด้อเห็นแล้ว
อืม
เศร้าเศร้าขึ้นกันเนาะพี่น้อง
พี่น้องเก็บสองดอกงามๆโอ้ยเหงื่อหน่อยโป๊กโป๊กโป๊ก
ดอกที่สามพุ่นเด้อพี่น้อง
เออ สามดอกนะเถ่า
นั่นเด้
ไอ้ <laughs> ยายยังบ่เห็น
สี่พุ่นนี่
พี่น้องเห็นอยู่
นี่ตัวสี่
เท่าไว้ เหล่ปังปังปังเด้อดอกใหญ่อ้วนๆเนาะเถ่าเนาะ
เฮ็ดปุปุอยู่
เออพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่
อืม ใส่กระตาก่อนเด้อพี่น้อง อย่างวกแนมลบหลังเลย
เออ
วิ่นตา
<laughs>
นี่เด้อพี่น้อง
วินหูวิตาก็ขอโทษขออภัย ใหญ่ทายวิวิอันนี้วินวินเวียนเวียนคือกันพออยู่บ่จ้าพออยู่เด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อ อืม ดอกงามๆเด้อจ้าสองดอกงามๆเด้อจ้าเด้อ มาพี่น้องป้อนมือมาเก็บนะยายอื้อดอกงาม ดอกอ้วนๆเลยจ้า เป็นคู่ๆเลย เจ้าเจ้า เห็นบ่จ้า พออีกแล้วด้วยจ้าดอกงามๆนี่ งามงาม ดอกหนึ่งด้วยจ้าจุ่มๆงามๆ ติดกันอยู่ นี่ดอกหนึ่ง แต่ท้องไปทางไหนบุนี่ จะเก็บอยู่คนเดียว นี่ งามงาม เออ งาม พ่อพ่อมาเด้อ พ่ออีกแล้วด้วยจ้าดอกหนึ่ง งามงาม นี่
ภูเขาพี่น้อง ดีใจ
<laughs> ตาทองหลวมมือเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะ
บุกหาเลย
เยอะเย้ย
<laughs>
ดีใจตัว
ถ่ายประทัดตอนหน้าท้องลม
ได้ภูเขา
<laughs>
ได้ภูเขาเลยทีฮอนให้มันมาลุกขึ้นก่อน ก็
โอ้ยเมื่อยตายก็เมื่อย โอ้ยนี่เด้อจ้า เออ พี่น้องนี่ โอ้ยงามเนาะเถาเนาะ
อืม
เออ
เยอะเลยจ้ะ ไหนยายได้จักกระตา
<laughs> มาพี่น้องป้อนมือมาดอกงามๆ
เยอะเลยด้วยพี่น้อง้
โอ ย ดูนี่ ไปจักดอกละเถา
สามก้อนเสาพี่น้อง
เออ เมื่อวานก็มาอยู่ในเถาหมองนี้คือบ่เห็นว่ะ โอ้ยเนาะ อืม
แจ๋วเลยพี่น้องมื้อนี้
เออ
ปาด
ไปนี่
ปาดปาด
<laughs> เละปังปุกปังเลย งามอีหลีตัวนี้ งามงาม
ยามตุ้ม เปิดแห้งมาตั้งครับ
เอาเก็บ เอาเถาอ่ะ หากยังไงงามงามไม่เถาหากงามงาม
ทำเองเขามา
โอ้ย พอเยอะด้วยจ้าดอกงามงาม นี่ดอกหนึ่งด้วยจ้านี่เจ้าดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งเจ้า เออ เดปังปังเลย
เดี๋ยวที่เฮ็ดเนาะ
เดคือเห็ดเนาะ กำลังคุ้ม
มันหาเห็ด
เอาเด้อจ้าเด้อนี่แต่พ่อกินพ่ออยากเด้อเด้อจ้า ตัวนี้ของยายอาจเด้อจ้านี่ของยายอาจกระตาเพ่งตัวนี้ของยาย
ยายบ่ได้หา
เด้อจ้า
<laughs> ยังว่าของยายอยู่
เต็มกระตาคือกันเด้อจ้า ตัวนี้กะของยายอึงเด้อจ้าเด้อนี่ แต่พ่อได้กินได้อยากดูเด้อจ้าเด้อของยายอึงเต็มกระตาคือเก่าค่ะแม่กระตาหน่อย
กันเมื่อไหร่ของยาย ของยายอื่นก็ตายไง
ซ้ำกันล่ะพี่น้อง
กระตาใหญ่ได้ซ้ำกันเด้อจ้ามือนี้ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้คลิปมาหาเห็ดขมก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้ารักนะทุกคน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คอยติดตามคลิปต่อไปได้เด้อจ้า โรคภัยก็อย่าไปไกลไปไกลเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งมาจุผู้ทุกคน รักนะจุบจุบ
ประมาณอยู่ ต้มจะเทียงพี่น้อง
มันดีอยู่
วันนี้ไปกินข้าวเว้นเฮือน
<laughs>
มันมันครับ
มาเด้อพี่น้องเมาในยายเด้อนี่
กระตาหน่อย
มือนี่
นั่นโอ้ยออก